สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ หรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่พิจิกนะ หรือว่าผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 22 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ คือราศีพิจิกเนาะ ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพลูโตนั่นเองนะคะ วันนี้ เรื่องงานยามดีทำ 12 ราศีให้นะคะ ก็เช็คพลังงานดวงดาวกับพลังงานไพ่ผสมกัน อย่าลืมนะคะ ใครสนใจปลดล็อก ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นแบบ all in one การเรียนรู้สายจิตวิญญาณนะคะ ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปเนาะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ดูเหมือนไพ่ของคุณจะมีความ powerful มากๆนะคะ พลังชีวิตแบบพุ่งสุดๆนะคะ ชาวพิจิกในเดือนนี้ ไพ่สวยงามมาก มาดูดวงดาวกันด้วยนะคะ ไพ่ <laughs> ดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวพลูโตเนาะ แล้วก็มีการโคจรผ่านราศีกุม ดังนั้น ช่วง timing เนี้ยส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมมุมมองใหม่ๆ การปรับเปลี่ยนนะคะ ปฏิรูปปฏิวัติอะไรต่างๆนานา เนาะ แล้วก็น่าจะมีการเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ เป็นต้นไป นะคะ การเริ่มต้น ในแบบช่วงแบบ อะไรนะ ส่วนย่อยๆเนี้ย จุดเริ่มต้นของคุณมันจะเหมือนกัน จุดเริ่มต้นของการเติบโตนะคะ ส่วนบุคคลของคุณแล้วก็การฟื้นฟูทางด้านอารมณ์หรือว่าจิตวิญญาณด้วยนะคะ ราศีพิจิกจะเป็นคนที่แบบ ดีฟนะคะ มีความเป็นแบบสุดโต่งนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ นะ all of nothing ไม่มีตรงกลางนะคะถึงไหนถึงกันชาวพิจิก แต่อย่าให้ได้เกลียดใครนะคะ เกลียดสุดยอด ดังนั้นอย่าเป็นศัตรูกับชาวพิจิกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของการงานก่อนเนาะ ชาวพิจิก ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ไพ่คุณสวย ดวงดาวของคุณก็ดีด้วย นะคะ เลิศๆเลยอะ การงานของคุณอะ ส่วนใหญ่นะคะ จะใช้ความแบบ สามารถพิเศษนะคะ หรืออะไรต่างๆ หรือว่าเขาเรียกว่าเทคนิคฝีมือหรือพรสวรรค์หรือประสบการณ์ของคุณก็ตาม แต่ในเรื่องของงาน ในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความอยากนะคะ หรือว่ามีรู้สึกถึง อยากจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ หรือว่าเอาตรงๆคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ สถานการณ์ สภาพแวดล้อม นะคะ ในเรื่องของการงานหรือที่ทำงานของคุณ นะคะ เป็นเวลาที่ดี นะคะ จะเป็นเวลาที่ดีที่คุณจะวางแผนสำหรับอนาคตในเรื่องของสายอาชีพหรือการงานหรือเป้าหมายของคุณนะคะ ระยะยาว อย่างเช่น คุณอาจจะเลือกนะคะ ในเรื่องของการเติบโตทางด้านสายอาชีพนะคะ เลือกงานหรือว่าเลือกทำอะไรบางอย่าง เพื่อความมั่นคงระยะยาว เติบโตระยะยาวในเรื่องของการงานนะคะแบบมั่นคงแบบ ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างยิ่งนะคะ ซึ่งมันจะแบบยิงยาวไปแบบนานมากนะคะ เป็นระยะยาวเลยนะ บอกไว้เลยระยะยาวนะคะ ความมั่นคงระยะยาวจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วมันเริ่มนะคะ ตั้งแต่ หลังพฤษภา หลังครึ่งหลังพฤษภาเป็นต้นไป นะคะ หลายคนในเรื่องของ การงานคุณอาจจะมีการวางระบบนะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะ ทำแผนอะไรต่างๆ แต่การเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของอำนาจนะคะ ก็คือในเรื่องของตำแหน่งงานเกิดขึ้น ถ้าคุณว่างงานคุณจะได้งานที่ทำให้คุณมั่นคง แต่ถ้าคุณทำงานประจำมีโอกาสได้ตำแหน่งงาน ชื่อเสียงนะคะ ได้อวยยศ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เป็นที่ยอมรับหรือว่าได้เงิน มันได้อยู่แล้ว เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเพิ่มอะไรเงี้ย มันก่อให้เกิดความมั่นคง นะคะ ซึ่งแน่นอนมันก็ส่งผลไปเรื่องของการเงินด้วย ส่วนในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวบอกเลยว่า คุณนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ จะดีมากถ้าคุณตั้งเป้าหมาย นะคะ ในเรื่องของธุรกิจของคุณ ซึ่งมันจะประสบความสำเร็จ นะคะ ในอนาคตของคุณอย่างแน่นอน แล้วมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ แล้วก็รุ่งเรืองด้วย นะคะ ซึ่ง มันต่อเนื่องกับการเงินเนาะ มันทำให้การเงินของคุณมั่นคง นะคะ แล้วก็ มั่นคงเนี้ย มันจะยิ่งดีมากขึ้นผ่านจากการวางแผนนะคะ ทักษะกลยุทธ์การลงทุนอย่างชาญฉลาดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ให้หลีกเลี่ยงนะคะ อะไรที่ เกี่ยวกับความเสี่ยง นะคะ ให้เน้นที่แบบรักษาผลกำไรระยะยาว ให้เน้นที่ความปลอดภัยระยะยาว ไม่เน้นที่การเสี่ยงนะคะ สุ่มเสี่ยงระยะสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะพินิจพิจารณา นะคะ แต่แน่นอน อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโชคลาภ แต่ถามว่าคุณมีโชคลาภไหมในเรื่องของการเงินคุณมีแน่นอนนะคะ <laughs> คุณมีแน่นอน เลขสวยด้วยนะ เลิศนะเนี่ย ส่วนการเงินนะคะ เป็นเดือนที่มีความมั่นคงด้วยแหละ ส่วนใหญ่อาจจะได้มาจากหลายอย่างนะคะ ดูสิ มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีความมั่นคงทางฐานะการเงิน แต่รายจ่ายก็อาจจะมีเกี่ยวกับครอบครัวบ้าง หรือว่าซื้อของเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เช่นกัน เนาะ เลิศ ความรักเป็นยังไงบ้าง ความรักรู้สึกว่า มันจะมีอารมณ์ที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะ เอาคนโสดก่อน คนโสดคุณนะจะมีแรงดึงดูดเป็นพิเศษนะคะ ดึงดูดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ สามารถที่จะแบบดวงพลิกชีวิตเปลี่ยนในเรื่องของความรักได้นะคะ โมเมนต์นี้หรือว่าช่วง timing นี้ แล้วก็ คุณอาจจะพบเจอกับใครสักคนที่เข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงหรือว่าเติบโตไปในทิศทางที่แบบเป็นระยะยาวได้ มั่นคงได้อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเจอคนที่ใช่เจอเนื้อคู่ได้เช่นกันนะคะ จากนี้ไป คนที่เข้ามานะคะ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานได้ และจะสร้างความมั่นคงได้ อาจจะเป็นคนที่ อยู่ในเครื่องแบบทางไกล หรือเป็นคนที่มีความโดดเด่นโปรไฟล์ดี ได้นะคะ แต่เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ นะ อาจจะเป็นชาวธาตุดิน ธาตุดินก็ได้ หรือ สิงห์กุมเมถุน นะคะ สิงห์กุมเมถุนได้หมด อะไรต่อ ถ้าคนที่มีคู่อยู่หรือคุณอยู่ในความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ดี นะคะ ที่คุณจะพัฒนาหรือ ทำบรรยากาศนะคะ ให้มันรื่นรมหรือว่ามีความมั่นคงได้ หลายคนแต่งงานมั่นหมายนะคะ ในช่วงครึ่งหลังปีเนี้ย นะคะ นับจากนี้เป็นต้นไป หลายคนมีดวงแบบเหมือนจะแต่งงานอะ ไม่ได้มั่นหรอก เหมือนจะแต่งเลยแหละ หรือเจอความสัมพันธ์ที่ใช่ที่พีคได้นะคะ มันจะจริงจังมากขึ้น หรืออยากจะพัฒนาอย่างจริงจังนะคะ หรือแบบอารมณ์มันลึกซึ้งในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเลิศ <laughs> อุ้ยตายฉันเป็นไร อ่ะเหมือนการ support กันมากขึ้นนะคะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น หรือว่าเปิดใจคุยอะไรเงี้ย แบบ จริงใจ อย่างเงี้ย พูดอะไรที่แบบ มันมี moment ที่ดีอะตรงๆนะคะ ความรัก สุขภาพก่อน ทีเนี้ยสุขภาพบางคนอาจจะ มีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของระบบนะคะ ทางเดินอาหาร ประสาท สายตา ไมเกรนนะคะ แต่หมอบอกว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะ ถ้าคุณมีปัญหาไพ่2ใบนี้มายืนยันบอกว่าสุขภาพของคุณจะดีขึ้น แต่มันมีอิทธิพลมาจากดาวพลูโตกระตุ้นนะคะ ให้เกิดการดีท็อก นะคะ ในเรื่องของ ดีท็อกทางด้านบำบัด healing ทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจของคุณ ให้คุณเน้นการฟื้นฟูทางด้านร่างกาย อาจจะทำสมาธิด้วย หรือ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมได้นะเนี่ย ปฏิบัติธรรม <laughs> ปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะวิเลิศนะ พูดถึงในเรื่องของ การเรียนก่อน การเรียนมีไพ่แห่งการเรียนขึ้นมานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน อาจจะได้รับการ support จากคุณพ่อคุณแม่ หรือในเรื่องของครอบครัว มีความสุขแหละ นะคะ รู้สึกโดดเด่นในเรื่องของการเรียนพอสมควรนะคะ แต่บางช่วงบางจังหวะเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันพลังงานมัน flow มากๆเลยอะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นนะคะ กับดวงชะตาของคุณชาวพิจิกนะคะ เด่นชัดมากเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี การเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ มัน flow มาก พูดถึงในเรื่องของ เลขนำโชคมีไหม มีเลข8มีเลข1 8 1 3 4นะคะ06อะไรอย่างเงี้ย เอาเด่นๆนะคะ3 4 0 8อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยมันเยอะ <laughs> เลขมงคลเฉยๆนะ เนาะ แล้วก็ คริสตัลนำโชคของคุณนะคะ หรือว่าคริสตัลเสริมพลังของคุณในช่วงเนี้ย พิจิก เดี๋ยวนะ พิจิกแมลงป่อง พลังงาน อ่ะ คริสตัลนำโชคหรือว่าเสริมพลังของคุณ obsidian นะคะ obsidian แล้วก็จะส่งเสริมในเรื่องของพลังแห่งความมั่นคง และก็การเปลี่ยนแปลงได้ คำยืนยันของคุณในเดือนนี้นะคะ บวกกับ Beautiful Soul เนี่ย ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลง และต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ ที่ Amazing ฉันยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ สุดยอดมาก คือแบบ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไป อ่ะ ต่อมาสิ่งที่มันเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูทางจิตใจหรืออารมณ์เนี่ย มันขึ้นมาตรงเนี้ย อาจจะมีการหยุดนิ่งนะคะ เบรก อย่างเช่น healing บำบัด อย่างที่บอกปฏิบัติธรรม ทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปนะคะ หรือบางเรื่องนะคะ มันเป็นแบบ chapter ใหม่ สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นอะไรเงี้ย มันมี keyword ออกมานะคะ แต่จากนี้ไปคุณสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง มีปาฏิหาริย์เกิด เหมือนปาฏิหาริย์เกิดจริงๆอะ แล้วทุกอย่างมันถูกจัดสรรนะคะ ทุกอย่างถูกจัดสรร เพื่อคุณ เขาเรียกว่าต้อนรับการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างถูกจัดสรรเพื่อคุณใน timing นี้นะ ชาวพิจิกโชคดีมากๆ ทีนี้เรามาดูวันที่มงคลที่สุดของคุณนะ มันมีหลายวันมากๆ สีมงคลเป็นสีแดง สีแดงสีเหลืองนะคะ วันที่มงคลก็จะมี วันอาทิตย์ อาทิตย์พุธ นะ มันเยอะอะ อาทิตย์พุธศุกร์ก็ได้ โชคลาภมีค่ะ มีโชคลาภแน่นอน แต่ บุญใครบุญมันแล้วกัน มาดูใน Beautiful Soul นะคะ เขาบอกอะไรนะคะ you นะ You inspire upright altar จิตวิญญาณที่งดงามนะคะ จิตวิญญาณของคุณคือจิตวิญญาณที่ปรารถนา ให้ผู้อื่น ได้ยิน เดี๋ยวนะ ที่ปรารถนาให้ผู้อื่น ได้ยินขณะที่ มันนำคุณใกล้แหล่งกำเนิดปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณของคุณคือพลังงานอันสวยงามที่ประจักษ์ชัดเจนในตัวคุณ และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เหมือนคุณจิตวิญญาณของคุณปรารถนาที่จะแบบ ให้ผู้อื่นได้ ส่องแสงให้ผู้อื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่าช่วยเหลือผู้คนเป็นแรงบันดาลใจ การมีอยู่ของมันในตัวคุณนั่นคือความหมายอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปัญญาภายในความซื่อสัตย์สุจริต ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกอย่างที่คุณมีศักยภาพในตัวคุณพรสวรรค์หรือของเก่าอะไรต่างๆ คุณคือจิตวิญญาณที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโลก เพื่อนำความสุขสงบ ความสามัคคีนะคะ สู่โลกใบนี้เพื่อให้ชีวิต ในสถานที่ ที่ดีขึ้น เหมือนให้สถานที่ที่คุณอยู่ดีขึ้น เหมือนพลังงานแม่เลยเนาะ แต่ beautiful สุดๆนะคะ มีอะไรเพิ่มเติม คำยืนยันเนาะ สิ่งใดที่ ถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมหรือควรได้รับการสรรเสริญ จงคิดถึงสิ่งเหล่านั้น หมายความว่านางฟ้าบอกคุณว่าคุณสนับสนุนให้ผู้อื่นกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ของตัวเอง คุณมีจิตวิญญาณนั้นนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ดังนั้นจงรู้ไว้เลยว่ามันตรงกับดาวของคุณน่ะ ส่วนใหญ่ชาวพิจิกนะคะ ดาวเขาเป็นดาวที่แบบมาฟื้น เป็นฟื้นฟูปฏิรูปปฏิวัติ แล้วก็ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้น Beautiful Soul เนี้ย เหมือน connect นะคะ กับช่วง timing นี้ของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เกิดมาเพื่อแบบ ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่สไตล์ทีมเวิร์กด้วย แล้วก็มีพลังแห่ง ความพลังแห่งแบบไพ่พระนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งความงดงามอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบต่อยอด คุณเป็นคนที่มีความเมตตานะ ดังนั้นคนที่เกิดในราศีพิจิก เชื่อหมอโบเถอะ คุณสามารถทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ เพื่อตัวเองแล้วก็โลกใบนี้ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เอาละค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดี ใครสนใจที่จะปลดล็อกนะคะ กับ เรียนดูดวงสายจิตวิญญาณนะคะ เพื่อตัวเองหรือว่าเพื่อคนอื่น แล้วก็นำความรู้นี้มาใช้งานได้จริง เกิดประโยชน์ต่อตัวเองด้วย ต่อคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ คลาสนี้สอนแบบเต็มที่ไม่มีกักนะคะ ก็ทุกๆรุ่นนั่นแหละ แต่ว่าใครที่สมัครหรือทักมาตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ วันเกิดของ birthday หมอโบนี่แหละในเดือนพฤษภาให้ 3 ที่นั่งนะคะ ห้องหนึ่งใกล้จะเต็มแล้วนะคะ รีบทักมาไวๆ หวังว่าเราจะได้เจอกัน เพราะปีนี้สอนแค่ 3 ครั้งนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่ 2 ดังนั้นครั้งต่อไปน่าจะเป็นปลายปีเนาะ โอเคค่ะ love love นะ ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ โปรโมทคลาสเรียน Master Universe Tarot รุ่นที่ 18 นะคะมาปลุกพลังในตัวคุณนะคะ คลาสเรียนไพ่ยิปซีสายจิตวิญญาณรุ่นที่ 18 ของเรา เปิดประตูการอ่านไพ่อย่างลึกซึ้งนะคะ เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ และก็สัญชาตญาณภายในนะไม่ใช่แค่การทำนาย แต่เป็นการเข้าใจแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ผู้อื่นอย่างแท้จริงนะคะ ลึกซึ้งในเรื่องของจิตวิญญาณเลยทีเดียวอ่ะก่อนที่เราจะไปดูว่าคุณจะได้รับอะไร มาดูว่าคลาสนี้เหมาะกับใครกันดีกว่าเนาะ เหมาะกับมือใหม่ทุกคนเลย ผู้เริ่มต้นที่ไม่มีพื้นฐาน เพราะว่าสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมืออาชีพเลยทีเดียวนะคะ หรือเหมาะกับคนที่ก็พอรู้ๆมาบ้าง แต่พอจะเริ่มต้นมันพูดไม่เป็น มันไม่มีวิธีการปลดล็อก มันไม่รู้จะพูดยังไง จะเริ่มต้นยังไง จะสื่อสารออกไปยังไง ให้มันเป็นดวงจริงอย่างเงี้ย แล้วก็วิเคราะห์ไม่เป็น เชื่อมโยงไพ่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย สไตล์นี้นะคะ คลาสนี้ตอบโจทย์ให้คุณได้ทุกอย่างเลย แล้วก็เหมาะกับนักอ่านไพ่ที่อยากจะยกระดับการอ่านที่มีพลังนะคะ แล้วก็แม่นยำมากขึ้น หรือผู้ที่อยากจะเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณผ่านศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะ อันนี้แบบ Amazing มากๆ คุณไม่รู้หรอกว่า อันนี้มันแบบเป็นการอ่านไพ่ที่แบบไร้ขีดจำกัดจริงๆนะคะ คลาสนี้เชื่อมต่อกับพลังจักรวาลนะคะ ส่งเสริมสำหรับผู้ที่แบบอยากจะปลุก energy <laughs> อยากจะปลุกตัวเองแล้วก็ปลุกคนอื่นด้วยนะคะ เนื้อหาของคลาสนี้จะเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็เจาะถึงแก่นแท้ของศาสตร์ไพ่เลยนะคะหลายท่านอาจจะไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อน ดังนั้นมาเจอกันในคลิปนี้ปลุกพลังภายในแล้วก็เปิดประตูแห่งมิติใหม่ของจิตวิญญาณของคุณนะคะอ่ะแล้วก็ในคลิปนี้หมอโบจะแจกนะคะ แจกโปรโมชั่น Awakening นะคะ การตื่นรู้นะคะ ปลุกจิตวิญญาณที่หลับไหลของคุณนะคะ ลดทันที 60% โอเค คุณไม่ควรพลาด เพราะว่าอะไร เพราะ Awakening นะคะ รุ่นที่ 18 เนี่ย อัดแน่นด้วยความรู้เชิงลึกนะคะ อย่างเช่น ความหมายทางจิตวิญญาณของแต่ละใบนะคะ การเชื่อมต่อแบบ deep มากอย่างเงี้ยแล้วก็การปฏิบัติจริงทำให้คุณเข้าใจนะคะ แล้วก็ เข้าใจในศาสตร์นี้แล้วก็มุมมองใหม่ที่ลึกซึ้งกว่านะคะแล้วก็การ เน้นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะช่วยให้คุณได้ค้นพบความหมาย ของชีวิตแล้วก็การเปลี่ยนแปลงภายในอย่างแท้จริงเลยนะคะโดยเฉพาะแบบ ชุมชนแห่งจิตวิญญาณเนี่ยนะคะเรียนไปพร้อมกันกับเพื่อนๆนะคะมีเพื่อนร่วมทางที่เขาแบบ มาเขาเรียกอะไรนะที่เขามารวมกันนะคะเขาเรียกว่าการสร้างเครือข่ายด้วยเช่นกัน แล้วก็ สำหรับผู้ที่ คุณจะสามารถนะคะนำไปเผยแพร่หรือว่าคุณจะได้เรียนเทคนิคนะคะการอ่านไพ่ ขั้นสูงแล้วก็เรียนเทคนิคการนำไปใช้แล้วก็การนำไปเผยแพร่โดยเราจะมีนะคะ การสอนคอร์สออนไลน์ให้คุณได้ปฏิบัตินะคะการแบบสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ด้วยเนี่ย Amazing มากๆเนาะเอาละค่ะนอกจากนี้แล้วอ่ะสิ่งที่คุณจะได้รับเลย มันก็จะมีแบบโอเค ที่อยู่ตรงหน้าเราจะมีคุณสามารถใครที่สมัครมาก่อนคุณสามารถเลือกได้นะคะมีหินให้2เส้นที่แตกต่างลาพิสลาชูลีนะคะหินแห่งตาที่3อุดรอยรั่วของการเงินแล้วก็ในเรื่องขององค์ความรู้อันนี้ฮอกอายนะคะ เป็นหินที่ป้องกันคุณไสยมนต์ดำหรือว่าวิเคราะห์นะคะได้แม่นยำมากๆอ่ะสามารถเลือกได้แล้วก็เอกสารหนึ่งฉบับนะคะแล้วก็ไพ่1สำรับให้นะคะแล้วก็ มี คลิปเตรียมตัวให้แล้วก็มีคลิปนะคะหลังการสอนให้ไปดูได้ตลอดชีพเลยทีเดียว เราจะเรียนกันทั้งหมด5วัน3วันแรกก็จะแบ่งออกเป็น2ห้องนะคะห้องแรกก็คือ6 7 8ห้องที่2ก็คือ27 28 29มิถุนายนดังนั้นถ้าสมัครตอนนี้มีเวลาเตรียมตัวนะคะ มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะดูแลอย่างใกล้ชิดก็เลยจะรับแบบจำกัดเนาะจะรับแบบจำกัดนะคะ คนที่สนใจนะคะทักหาแอดมินได้เลยที่จริงรายละเอียดเราจะเยอะกว่านี้นะคะหลังจากเรียนเสร็จ3วันก็จะมีการแบบ Exclusive ให้อีก2วันรวมทั้งหมดคลาสนี้เต็มๆ5วัน5วันดังนั้นขอคนที่ตั้งใจจริงนะคะเช็คตารางเรียนหรือว่าเช็คแบบคอร์สเช็คแบบรายละเอียด detail ต่างๆนานาได้นะคะกับแอดมินเนาะอย่ารอช้านะคะที่นั่งนี้มีจำกัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสมัครตอนนี้มาร่วมเดินทางแห่งการ Awakening ไปพร้อมกัน 60% ทันทีนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเลิฟๆค่ะ